ครับเป็นยังไงบ้างครับ
อะไรขอโทษทีนะครับ
พูดถึงแอปนี้หน่อยครับว่าตอบโจทย์คนที่กำลังเรียนอยู่
อ๋อโอเค อย่างแอปพลิเคชัน StartDee นะครับเราก็เป็นแอปพลิเคชันที่พยายามที่จะตอบโจทย์ความต้องการที่แตกต่างความต้องการที่หลากหลายของน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับถ้าน้องๆนักเรียนเนี่ยก็จะมีทั้งตัวStartDee Self Practice Q&A แล้วก็ Live Class นะครับส่วนน้องๆนักเรียนและนักศึกษาอาจจะเราก็จะมี English Academy เพิ่มเติมให้ด้วย เพราะว่าเราเชื่อว่าความต้องการที่หลากหลาย แล้วก็ พฤติกรรมวิธีการเรียนวิธีการฝึกฝนพัฒนาตัวเองที่หลากหลายเนี่ยเป็นสิ่งที่ แต่ละคนมีแต่ละคนเนี่ย ก็จะสามารถเหมือนปรับพัฒนาตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดครับเราก็เลยพยายามทำ option ต่างๆ ให้มันมีความครอบคลุมที่สุดครับ
ครับในแอปนี้นอกจากจะได้เห็นการเรียนรู้แล้วยังมีกิจกรรมในการผ่อนคลายจากการเรียนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จริงๆ เราจะมีอยู่ 2 อย่างครับเรื่อยๆ ก็คืออย่างแรกคือสิ่งที่เป็นพวก gamification feature ต่างๆ ในทุกๆผลิตภัณฑ์ของเราอะนะฮะก็ถ้าเป็นอย่าง Self อย่างเงี้ยครับก็จะสามารถเก็บแต้มสะสมคะแนนต่างๆได้นะครับถ้าเป็นอย่าง
ครับ
Live กับEnglish Academy เองก็จะมีกิจกรรมว่าถ้า ร่วมกิจกรรมเยอะตอบคำถามระหว่าง Live ถูกเนี่ย ก็จะสามารถได้ reward ในส่วนนี้เหมือนกันนะครับอันนี้คือเราพยายามทำให้การเรียนมีความสนุกมากขึ้น
ครับ
ส่วนที่ 2 ก็คือเราเองก็พยายามจะนี่แหละครับก็มีกิจกรรม นอกแอปพลิเคชัน นอกเหนือจากการเรียนเพื่อให้นักเรียนเนี่ยมีความผ่อนคลาย แล้วก็ได้มองเห็นการเรียนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตที่มีความสนุก ส่วนหนึ่งในชีวิตที่มีความผ่อนคลายมากขึ้น
เรียกว่าโหลดมาได้เรียนรู้แล้วก็ยังได้รับรางวัลจากศิลปินที่เราชื่นชอบด้วยใช่ไหมครับ
ด้วยครับด้วยครับก็
ครับ
จริงๆต้องขอบคุณทั้งบิวกิ้นและนาน่าด้วยเหมือนกันที่มาร่วมภารกิจของเราในปีนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับอาถามถึงบิวกิ้นก่อนครับความรู้สึกที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของแอปนี้ครับ
ก็จริงๆดีใจครับเพราะจริงๆเราเป็นคนชอบเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าตั้งแต่เราเรียนมปลายมาหรือเข้ามหาลัยอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เราก็ยังรู้สึกว่าเราอยากจะไป take course อะไรใหม่ๆตลอดเวลาอะไรเงี้ยพอเราเห็น innovation ใหม่ๆเกี่ยวกับการเรียนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันดีในฐานะของคนที่แบบชอบเรียนรู้มันทำให้เราแบบมีกำลังใจมากขึ้นอะไรเงี้ยทำให้เราเหมือนกับว่าทำให้มันได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ตัวนาน่าเองเห็นว่าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเหมือนกันครับเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นยังไงกับแอปนี้เหรอ
เรียนไปด้วยแล้วทำเออใช่ใช่ครับ
หรือว่ากับ
เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแล้วมันสามารถแบบเข้าถึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็แน่นอนว่าหนูก็แบบแอบเสียดายที่ อาจจะเกิดช้าไปเกิดเร็วไปนิดนึงค่ะ
อ๋อ เออ
ไม่ใช่เกิดช้าเกิดเร็วไปนิดนึงเพราะว่าแอปนี้อ่ะเข้าไปดูแล้วรู้สึกว่าแบบมันสะดวกจริงๆแล้วมันก็เรียนรู้ได้แบบ ครอบคลุมทุกวิชาเลยไม่ ทุกที่ทุกเวลาค่ะแล้วก็มันสามารถ save cost การที่เรา เอาคือมันดีอะค่ะมัน effective มาก
ครับ ถึงแม้ว่าจะเรียนจบไปแล้วก็สามารถโหลดได้ใช่เปล่าเพราะว่าการเรียนรู้ไม่หยุดพัฒนาใช่ไหมครับสำหรับแอปนี้ มันจะมีการแบบต่อเติมขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมครับ
จริงๆถ้าพูดถึงน้องๆที่เรียนจบแล้วนะครับคือถ้าพูดถึงว่าตอนเนี้ยเราก็มีผลิตภัณฑ์ที่ ทำมาเพื่อน้องๆที่เรียนจบแล้วเหมือนกันอย่าง English Academy เองเนี่ยเรามี offering ที่เรียกว่า Explorer ก็คือนักเรียนที่น้องๆที่อายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะอยู่มหาลัยหรือว่าเรียนจบไปแล้วก็สามารถใช้บริการได้เหมือนกัน
ค่ะ อืม
ก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษที่ผูกกับการใช้งานชีวิตในชีวิตประจำวันที่ไม่ได้เป็นเรื่องของ grammar เรื่องของ การใช้งานในห้องเรียน
ค่ะอ่ะฝากเชิญ
เอาพี่บิวกิ้นฝากหน่อยไหม
ฝากนะครับ
ครับก็ยังไงฝากแอปพลิเคชัน StartDee ทั้ง3 Product เลยนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ พูดว่าไงมีคุณค่าในฐานะของคนที่เป็นคนชอบเรียนรู้มาก
ครับ
ให้พี่บูมปิดท้ายดีกว่า
<laughs> ได้ครับยังไงขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้ครับแล้วก็ฝากแอปพลิเคชัน
ครับ
StartDee นะครับแล้วก็ติดตามพัฒนาการของ
อ่า
StartDee ต่อไปเราก็จะมีอะไรใหม่ๆมาเรื่อยๆตลอดปีนะครับเพื่อให้การเรียนรู้ของทุกคนนะครับมีประสิทธิภาพแล้วก็มีความสนุกน่าสนใจนะครับที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับ
โอเคขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อย่าลืมโหลดกันนะคะทุกคน